เรามาต่อกันด้วยข้อที่ 9 นะครับ จงอธิบายหลักการการเติมอากาศ แบบอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก ได้แก่เครื่องเติมอากาศแบบไหลหลั่งนะครับ การแบบพื้นเอียงลาดเอียงนะครับ แบบหอนะครับ หรือ tower และแบบถาดหลายชั้น multiple tray นะครับ พร้อมวาดรูปประกอบนะครับ เครื่องการเติมอากาศนะครับ ก็มีหลักการการเติมหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ การเติมอากาศแบบอาศัยแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้น้ำนะครับสัมผัสกับอากาศนะครับ เมื่อน้ำสัมผัสกับอากาศแล้วนะครับ ก็จะทำให้นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สบางส่วนที่ติดในน้ำที่มาจากน้ำดิบสูญสลายออกไปนะครับ พวกแคลเซียมกับแมกนีเซียมที่เป็นไอออนที่อยู่ในน้ำนะครับ ก็จะเกิดการกลายเป็นตะกอนได้นะครับ การเติมนะครับอากาศเนี่ยนะครับ แบบแรกก็คือการเติมอากาศแบบไหลหลั่งนะครับ การเติมอากาศแบบไหลหลั่งก็คือให้น้ำไหลหลั่งตามขั้นตอนนะครับ โดยการนะครับ กระทบ กับนะครับ บางทีอาจจะมีการสร้าง buffer นะครับทำให้นะครับอัตราพื้นที่ผิวกับปริมาตรนะครับของน้ำ มีเพิ่มสูงขึ้นพูดง่ายๆว่าน้ำมีการผ่านตัวนะครับ ตัวนี้ขั้นบันไดเป็นลักษณะนี้แบบไหลหลั่งนะครับทำให้นะครับมีการกระทบแล้วก็มีการนะครับ มีการแปรปรวนของน้ำทำให้นะครับมีการสัมผัสกับอากาศมากยิ่งขึ้น สำหรับแบบ B นะครับแบบพื้นเอียงนะครับ แบบพื้นเอียงนะครับเป็นลักษณะแบบพื้นราบนะครับลาดเอียงนะครับ มีการนะครับพยายามทำให้น้ำนะครับมีการเกลี่ยเป็นแผ่นบางมากที่สุดเพื่อเพิ่ม พื้นที่ผิวรับน้ำนะครับผิวรับแลกเปลี่ยนกับอากาศนะครับที่สูงขึ้นนะครับสำหรับแบบต่อไปนะครับแบบหอนะครับแบบหอก็ลักษณะก็คือให้น้ำนะครับ ผ่านหอลงมาแล้ว จากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะครับแต่นะครับมีการปั๊มอากาศจากข้างล่างสวนขึ้นไปนะครับทำให้นะครับน้ำมีเปอร์เซ็นต์การสัมผัสกับอากาศได้สูงนะครับแต่อันนี้ก็มีข้อเสียก็คือเราต้องมีปั๊ม2ตัวก็คือปั๊มน้ำอันนึงกับปั๊มอากาศอันนึงนะครับเพื่อให้นะครับน้ำตกลงมาและอากาศสวนขึ้นไปนะครับ เพราะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเพราะมีต้องใช้นะครับหลักการนะครับ สำหรับนะครับ การกำจัดน้ำเสียเป็นบางแห่งนะครับสำหรับแบบ multiple tray หรือถาดหลายชั้นนะครับก็คือการเอาถาดนะครับที่มีรูเจาะนะครับหลายๆรูนะครับซ้อนๆกันเป็นชั้นๆทำให้น้ำนะครับตกลงมาเนี่ยเป็นละอองหรือหยดน้ำนะครับเพื่อเพิ่มอัตรา A ส่วน V มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนะครับ วิธีนี้ก็มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ เหมาะสำหรับการประปาขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นประปาชุมชนนะครับในพื้นที่หลายภาคในประเทศไทยใช้วิธีนี้นะครับสำหรับนะครับการประปาขนาดใหญ่จะใช้แบบวิธีไหลหลั่งนะครับเป็นแบบ น้ำตกลงมานะครับ สำหรับข้อที่ 10 นะครับ ระบบเติมอากาศแบบอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก multiple tray นะครับ ที่นิยมใช้ในการเติมอากาศขนาดเล็กนะครับ สำหรับประปาหมู่บ้านขนาดหนึ่งแห่งหนึ่งนะครับ มีการออกแบบถาดบนกับถาดล่างนะครับ ซึ่งห่างกันประมาณ 2 เมตร แล้วก็มีการเสริมถาดนะครับ อยู่ระหว่างถาดบนกับถาดล่างอีก 6 ถาด นะครับ จงหาว่านะครับระยะของน้ำที่สัมผัสกับอากาศเนี่ยระยะเวลาเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่นะครับ และอธิบายความเหมาะสมของระยะห่างระหว่างถาดแต่ละถาดว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่ และวาดรูปประกอบนะครับกำหนดให้นะครับถาดมีจำนวน 8 ถาดถูกไหมเพราะถาดที่อยู่ขั้นกลางมี 6 ละ ข้างบนข้างล่างมี 8 ดังนั้นช่องว่างระหว่างถาดตัวนี้นะครับ ช่องว่างระหว่างถาดก็จะมีอยู่ นะครับ 7 ชั้นด้วยกัน ถาด 1 ถาด 2 ถาด 3 ถาด 4 ถาด 5 ถาด 6 ถาด 7 ถาด 8 มีถาด 8 ชั้น ดังนั้นระยะตก 1 2 3 4 5 6 7 n เท่ากับ 7 และ h เท่ากับ 2 เพราะนะครับถาดบนกับถาดล่างห่างกัน 2 เมตรนะครับ ดังนั้นเข้าสูตรนะครับ t เท่ากับ square root 2 nh ส่วน g นะครับ 2 ก็คือนะครับ n ก็คือ 7 นะครับ h ก็คือ 2 เมตรนะครับ g ก็คือ 9.81 ได้ระยะตกนะครับนะที่ 7 ระยะเนี่ยเท่ากับ 1.69 วินาที ถือว่าสัมผัสกับนะครับระยะเวลานี้มันมีความเหมาะสมนะครับ ส่วนระยะห่างระหว่างนะครับตะแกรงนะครับ จะเห็นได้ว่าระยะตกมี 7 อัน ดังนั้นนะครับเอา 2 เมตรหารด้วย 7 นะครับ เราจะได้ระยะตกคือหรือระยะห่างระหว่างถาดแต่ละช่วงประมาณ 0.929 เมตร ซึ่งก็ยังถือว่านะครับถาดนี้ยังไม่เหมาะสมเพราะ มาตรฐานกำหนดที่ 30-50 เซนนะครับ ตามมาตรฐานนะครับว่าระยะห่างระหว่างถาดเนี่ยควรอยู่ระหว่าง 30-50 เซน นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับสำหรับนะครับข้อที่ 11 การทดสอบนะครับหาค่าความสม่ำเสมอของเม็ดทรายที่นำไปใช้นะครับ ในระบบทรายกรองนะครับ โดยการนะครับ โดยการนำไปทดสอบนะครับ โดยวิธี Sieve Analysis ผลที่ได้จากการทดสอบดังตารางนะครับทรายที่ได้เนี่ยนะครับ เราเอามาใช้ทดลองประมาณ 10 กิโลนะครับ และจงตรวจสอบว่าทรายที่เอาไปใช้เนี่ยมันมีความเหมาะสมกับระบบทรายกรองช้าหรือไม่นะครับ จะเห็นว่าเขากำหนดอะไรมาขนาดช่องเปิดออกมา และขนาดนะครับเม็ดทรายที่ค้างอยู่บนตะแกรง จะเห็นได้ว่านะครับเราเอาตารางมา จากนั้นนะครับเอาขนาดเม็ดทรายที่ค้างอยู่บนตะแกรงมา จากนั้นนะครับแสดงว่า นะครับตะแกรงปกติแล้วเราจะเรียงจากตะแกรงขนาดใหญ่นะครับ ขนาดรูเปิดขนาดใหญ่แล้วลงสู่ขนาดเล็ก และชั่งนะครับ น้ำหนักนะครับที่เม็ดทรายที่ค้างอยู่บนตะแกรง จากนั้นหาน้ำหนักสะสมนะครับที่ผ่านพ้นได้ก็คือเอาอะไรเอา 10 ลบด้วย 0.5 ถูกไหมอันนี้ก็เอา 9.5 ลบด้วย 0.5 เอา 9 ลบด้วย 10 1 นะครับ8 ลบด้วย 2 6 ลบด้วย 3 นะครับแล้วก็ 3 ลบด้วย 3 ดังนั้นก็จะเป็นน้ำหนักที่ สะสมที่ผ่านพ้นได้ออกมา จากนั้นหานะครับน้ำหนักสะสมที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านพ้นได้นะครับพูดง่ายๆว่าเอา 95 เนี่ยหาร 10 9.5 หาร 10 นะครับคูณด้วย 100 ก็จะได้ 95 ออกมานะครับก็ได้ 90 80 60 30 0 ออกมานะครับอันนี้เราได้น้ำหนักสะสมที่เป็นเปอร์เซ็นต์ผ่านพ้นได้นะครับจากนั้นมาหาอะไร effective size ที่ 10% effective size ที่ 10% ก็คือ 10% passing ถูกไหม 10% passing มันก็คืออยู่ตรงนี้ถูกไหม มันอยู่ช่องระหว่างตรงนี้ แสดงว่า 10% passing เนี่ยมันอยู่ที่นะครับขนาดช่องเปิดที่ 0.4 มิลลิเมตรนะครับ Uniformity coefficient นะครับขนาด passing เท่ากับ 60 นะครับก็คือขนาดช่องเปิด 0.5 นะครับดังนั้นได้ 0.5 หารด้วย 0.4 ก็ได้ 1.25 นะครับ จากนั้นเรามาตรวจสอบนะครับข้อ 11.2 ตรวจสอบทรายกองที่มาใช้มีความเหมาะสมหรือไม่นะครับจะเห็นได้ว่าขนาดของเม็ดทรายนะครับ หรือ effective size เนี่ยครับอยู่ที่ 0.4 แต่ใหญ่กว่ามาตรฐานเพราะมาตรฐานกำหนดที่ 0.15 ถึง 0.35 มิลลิเมตร ใหญ่กว่านะครับสำหรับระบบทรายกองช้าแต่ความสม่ำเสมอเนี่ยนะครับมีค่า 1.25 ถือว่าจัดเป็นเกณฑ์ดีเพราะความสม่ำเสมอควรน้อยกว่า 1.5 นะครับ ถือว่าเป็นที่ยอมรับนะครับ สำหรับนะครับ การออกแบบข้อที่ 12 นะครับการออกแบบระบบรวมตะกอนแบบแผงกั้นวกวนหรือ Buffer Fluctuator นะครับในระบบประปาทรายกรองเร็วนะครับโดยมีการนะครับออกแบบถังตกตะกอนแบบแผงกั้นวกวนเนี่ยนะครับโดยกำหนดอัตรากำลังการผลิตเนี่ยครับ11 ล้านลิตรนะครับแล้วระยะเวลาในการทำตะกอนเนี่ยครับ20 นาที ระยะเวลานะครับความเร็วของการไหลเนี่ย20 เซนต่อวินาทีกำหนดให้นะครับช่องว่างและห่างระหว่าง buffer นะครับประมาณ 0.4 เมตรนะครับแผงกั้นมีความหนาเท่ากับ 8 เซน ความกว้างประมาณ 3.5 เมตรนะครับจงหาความกว้างและความยาวของถังตกตะกอนนะครับและพร้อมวาดรูปประกอบนะครับ อย่างแรกเลยอัตกำลังการผลิตนะครับประมาณ10 ล้านลิตรนะครับเรามาหาปริมาตรของถังตกตะกอนก่อนถังทำตะกอนกัน นะครับถังทำตะกอนเนี่ยครับควรหาได้จากนะครับอัตราการไหลคูณด้วยระยะเวลานะครับ ในการทำตะกอนนะครับ ดังนั้นอัตราการไหลก็ 10 ล้านถูกไหมคูณด้วยเวลาก็20นาทีหารด้วย24เพราะเราต้องการแปลเป็นวันถูกไหมเพราะ กำลังการผลิตนี้มีหน่วยต่อวันนะครับหารด้วย24คูณด้วย60 60ก็แปลงจากนะครับ นาทีนะครับ นะครับหารด้วย 1,000 1,000 หมายความว่าอะไรเปลี่ยนจากหน่วยลิตรเป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับดังนั้นได้ปริมาตรของถังมาได้เท่ากับ 138.88 นะครับลูกบาศก์เมตรนะครับจากนั้น detention time ก็คือระยะเวลาในการทำตะกอนนะครับ20 นาทีความเร็วในการ เคลื่อนที่นะครับประมาณ20 เซนต่อ วินาทีหรือเท่ากับ 0.2 เมตรต่อวินาที ดังนั้นความยาวของการไหลนะครับก็หาได้จากนะครับระยะเวลานะครับคูณด้วยนะครับ คูณด้วยแปลงจากนาทีเป็นวินาทีคูณด้วยกับความเร็วนะครับก็คือ 0.2 นะครับดังนั้นได้ความยาวนะครับ ของการไหลของน้ำเนี่ยประมาณ240 เมตร นะครับ จากนั้นมาหาพื้นที่หน้าตัดของการไหลนะครับจะเห็นได้ว่าปริมาตรของถังเนี่ยประมาณ 138.88 นะครับหารด้วยความยาวของการไหลก็คือ240ดังนั้นได้พื้นที่หน้าตัดนะครับ ประมาณ 0.578 นะครับตารางเมตรหรือนะครับเรากำหนดให้นะครับโจทย์กำหนดให้ระยะห่างระหว่าง buffer เองก็ 0.4 ดังนั้นเราหาระยะความลึกก็คือเอาณพื้นที่หน้าตัดก็คือ 0.578 หารด้วยระยะห่างระหว่าง buffer ก็คือ 0.4 นะครับเราจะได้ความลึกของน้ำประมาณ 1.44 หรือ 1.5 เมตรนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับ ถ้าใช้ถังทำตะกอนนะครับแบ่งเป็น2ซีกหมายความว่าอะไรนะครับ buffer เนี่ยมันจะมีซ้ายขวาถูกไหม มีซ้ายขวา ซึ่งการนะครับสลับซ้ายขวาเนี่ยนะครับ มันจะมีเราต้องมาหาความยาวที่เป็นประโยชน์ก็คือระยะที่น้ำนะครับไหลจริงนะครับระยะที่น้ำไหลจริงเนี่ยหาได้จากนะครับความยาวของ buffer ลบด้วยนะครับ 1.5 เท่าของระยะห่างระหว่าง buffer 1.5 เท่าคูณกับ 0.4 เพราะระยะห่างระหว่าง buffer ก็คือนะครับ 0.4 ได้ 0.6 ออกมา ดังนั้นนะครับดังนั้นเราจะได้ความยาวนะครับที่น้ำไหลจริงๆเนี่ยนะครับ 0.2.9 เมตรนั่นเองนะครับจากนั้นเรามาหาจำนวนช่องที่ใช้ในการไหล ระยะไหลกันทั้งหมดนะครับ240 หารด้วย 2.9 นะครับเราจะได้ 82.75 ช่องนะครับหรือนะครับเขาจะปัดเลขขึ้นเป็น 83 ช่อง ดังนั้นนะครับมันมีการสลับซ้ายขวานะครับถ้าสลับซ้ายขวาเนี่ยมันเป็นเลขคี่ถูกไหม แต่ปกติแล้วเราจะคำนวณควรมันเป็นเลขคู่ถูกไหมแต่ดังนั้นเราจึงปัดเป็น 84 ช่องนะครับ84 ช่องแสดงว่านะครับเราจะมีซ้ายกับขวาเนี่ยประมาณ 42 ช่องนะครับ จากนั้นนะครับความยาวของถังเนี่ยนะครับไม่นับแผ่น buffer เนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่าก็เอาจำนวนช่องคูณด้วย ช่องว่างระหว่าง buffer นะครับก็ 0.4 ดังนั้นจะได้ความยาวของถัง 18.80 นะครับแต่ถ้า buffer เองมีความกว้างแผ่นละ8เซนนะครับ8เซนหรือเท่ากับ 0.08 เมตรถูกไหม ดังนั้นนะครับหาความยาวทั้งหมดได้นะครับความยาวของทั้งหมดของถังตะกอนได้ก็คือ 16.80 บวกกับจำนวน buffer ก็คือมี 42 ช่องก็จริงแต่มีจำนวน buffer เท่ากับ42 ลบด้วย 1 ก็คือ 41 นั่นเอง คูณด้วยนะครับความกว้างของแผ่น buffer ก็คือ 0.08 เมตรนะครับก็จะได้ความยาวนะครับของถังตกตะกอนนะครับถังรวมตะกอนมาเป็น 20.08 เมตรนะครับจะเห็นได้ว่าแผ่นกั้นวกวนของเราเนี่ยนะครับ มีความกว้างเท่ากับนะครับ 3.4 3.5 นะครับแล้วก็มีระยะปลายอีก 0.6 นะครับมีความยาวทั้งหมดนะครับ 20.08 นะครับแต่ละฝั่งนะครับมีแผ่น buffer จำนวน 41 แผ่นถ้ามีจำนวนช่องระหว่าง buffer ก็คือ 42 นะครับ สำหรับนะครับข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าข้อที่ 13 จงอธิบายหลักการและการทำงานของ ถังตกตะกอนแบบไหลขึ้นนะครับ upward flow settling tank นะครับพร้อมวาดรูปประกอบ upward flow settling tank นะครับเป็นการบ่อรวมตะกอนนะครับบ่อถังตกตะกอนซึ่งเป็นลักษณะแบบวงกลมนะครับพูดง่ายๆว่านะครับเป็นลักษณะแบบกรวยหงายขึ้นนะครับ มีปล่อยน้ำเข้าไป นะครับเขาจะเอาน้ำเข้ามานะครับน้ำก็จะผ่านตัวท่อ inlet ไปตรงนี้นะครับ ตรง inlet ไปจากนั้นน้ำเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นมันจะผ่านนะครับถังผสมเร็วนะครับถังผสมเร็วก่อนหน้าจะผ่านถังผสมเร็วเขาจะมีการเติมสารส้มเพื่อให้สารส้มทำยากับอะไรครับกับน้ำดิบนะครับเพื่อจะได้เกิดเป็นตะกอนฟลักเมื่อเกิดการเป็นตะกอนฟลักมันก็จะผ่านนะครับถังรวมตะกอนนะครับจากนั้นเข้าสู่ถังตกตะกอนนะครับ ดังนั้นนะครับตะกอนที่ได้นะครับก็เกิดการเป็นตะกอนฟลักตะกอนฟลักเนี่ยก็จะมีน้ำหนักนะครับเพราะเกิดจากนะครับตะกอนนะครับรวมตัวกันเป็นก้อนขนาดใหญ่นะครับ และเกิดการตกตะกอนนะครับ บ่อตกตะกอนเนี่ยนะครับก็ต้องการรวมตะกอนแล้วก็ กำจัดตะกอนทิ้งไปนะครับ ซึ่งตะกอนเนี่ยก็จะมารวมกันนะครับตะกอนก็จะมารวมกันซึ่งนะครับเมื่อน้ำไหลเข้ามานะครับตะกอนก็จะเกิดการนะครับมีขนาดใหญ่ถูกไหมมันก็จะตกตะกอนลงสู่ข้างล่างมันก็จะไปเกาะตาม ขอบถังนะครับดังนั้นเขาจึงทำเป็นกรวยหงายขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับน้ำที่ใสๆก็จะลอยขึ้นมาข้างบนนะครับดังนั้นน้ำใสๆเนี่ยก็จะล้นผ่านเวียร์แล้วก็เข้าสู่นะครับระบบรวมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ น้ำใสๆก็จะลอยข้างบนน้ำที่มีความขุ่นหรือตะกอนฟลักก็จะ จมอยู่ข้างล่างนะครับ การจมตะกอนฟลักเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นแบบสลัก ชั้นแบบสลักเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ดังนั้นก็จะมีการกวาดตะกอนอยู่เสมอนะครับ มีแกนกวาดตะกอนหมุนตัวอยู่ตลอดเวลา และจากนั้นเขาจะสูบเอาน้ำที่ปนกับตะกอนฟลักทิ้งไปนะครับ ลงสู่ก้นถังทิ้งไป อันนี้คือหลักการของนะครับถังตกตะกอนแบบไหลขึ้น upward flow setting tank